สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับ พบเจออีกหนึ่งอาการ สำหรับอู่ JC Modify Service นะครับวันนี้ ก็อาการเดิมตามเช่นเคยที่เราพบเจอกันบ่อยๆ ซึ่งในรถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถ Ford Fiesta นะครับเดี๋ยว เราก็จะพามาดูว่าเกิดปัญหาเกิดอาการอะไรบ้างนะครับ วันนี้อยู่กับช่างออฟช่างออฟทักทาย FC หน่อยครับช่างออฟ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ที่เราพบเจออาการเนาะในรถรุ่น Ford Fiesta ที่เป็นปัญหากันบ่อยๆ เดี๋ยวลองมาสอบถามช่างออฟดู ซึ่งอาการที่เห็นอยู่ต่อหน้าของผมนี้ก็คือจะเป็นฝาสูบ ที่เกิดการเสียหายนะครับ เดี๋ยวมาพาดูว่ามันเป็นลักษณะไหนเป็นอย่างไรเอาลองไปดูกันคลิปสอนช่างออฟดูครับ ก็คือ
คือรถคันนี้ เขา เจอปัญหาความร้อนขึ้น
ครับ
น้ำเข้าไปในกระบอกหัวลูกสูบ แล้วเราถอดเช็คเจอ คือถอดฝาสูบมาเช็ค ปรากฏว่าฝาสูบโก่งเยอะเลยครับนี่
ลักษณะการโก่งนะครับเราจะใช้ไม้บรรทัดเหล็กวัดใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับช่างออฟเดี๋ยวลอง
ใช่ เนี่ย แผ่นกระดาษไม่ถึง 0.1 อ่ะที่มันบางมากเลยเนี่ย
เป็นแผ่นกระดาษแบบนี้นะครับ คือจริงๆแผ่นกระดาษบางๆแบบนี้ ก็คือเหมือน ถ้าเราเรียกกันสั้นๆก็คือจะเป็นแผ่นกระดาษจะบาง ซึ่งเราไม่ต้องใช้ feeler ตัวนี้ก็คือจะเป็นแผ่นกระดาษสำหรับพันยาสูบ เราจะนำมา test การโก่งของฝา ใช้ไม้บรรทัดเหล็กตั้งตำแหน่งให้ตรงนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ช่างออฟสาธิตดูว่า กระดาษที่เราเสียบเข้าไปได้เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เนี่ยก็คือความหมายก็คือว่าฝาสูบตัวนี้เกิดการโก่ง
สองแผ่นเลยดิ
ชัดเจน เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ
สองแผ่นยังรอดได้เลยอ่ะ
ลงมาดูใกล้ๆครับ มันจะเห็นอย่างชัดเจน นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวหลังจากที่เราดูตรงนี้ว่ามันมีการโก่งชัดเจนแล้วเดี๋ยวพาผู้ชม ไปดูที่ในรถหน่อยว่าน้ำมันเข้ามันเป็นแบบไหน
เยอะเลยเอามาดู
นะครับ สำหรับ ครับผมพามาดูเนาะสำหรับอาการน้ำเข้าของเครื่องยนต์ นี่นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะพามาดูว่า น้ำเข้าไปในหัวลูกสูบได้ยังไงนะครับซึ่งบางทีความร้อนมันเกิดขึ้นปะเก็นตัวนี้มันก็ขาด
นี่ปะเก็นเนี่ยปะเก็น
แตกขาด เดี๋ยวลอง
แลบ
นี่ครับลอง
หลังจากเรามาดูฝาสูบ ตอนนี้มาดูฝั่งในเสื้อสูบมั่ง
ครับ
สังเกตจะเป็นน้ำอ่ะเต็มหัวกระบอกลูกสูบเลย สูบ3กับสูบ4จะเยอะหน่อยหนึ่งเพราะว่าปะเก็นมันแลบตรงนี้
อ๋อนี่ใช่ไหมรอยดำๆนะครับ
จุดนี้ ใช่
เนี่ยรอยดำๆรอยดำๆนี่ก็คือ
เนี่ย แล้วมาสังเกตดูเทียบกับสูบหนึ่ง เนี่ยมันจะขาว
ปะเก็นข้ามนี่ใช่ไหมรอยดำๆ
ปะเก็นมันแลบ
ตรงนี้นะปะเก็นมันข้าม พอประเก็นข้ามน้ำมันอยู่ตรงไหนนะน้ำอยู่ตรงในกระบอกมันก็เข้ามานะครับ
เนี่ยน้ำมันจะวนกระบอกลูกสูบเนี่ย
เข้ามา เข้ามา
พอประเก็นมันแลบปุ๊บ กระเด็นเข้ามาเนี่ย
กระเด็นข้ามเข้ามา
ข้ามเข้ามาเลย
ครับ
ทุกสูบเลย
แล้วก็ลักษณะนี้ก็คือ อาจจะต้องระวังตัวไหนนะครับเดี๋ยวฝากไปถึงกับ
คืออาจจะเป็นระบบน้ำที่ มันยังไม่เสถียร รถคันนี้เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาเคยทำมาหรือเปล่าหรือว่าเคยเปลี่ยนหรือเคยใส่ฝามาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไง เพราะเราก็เช็คตามอาการพอเช็คมาก็เจอแบบนี้เจอน้ำมาเข้า ก่อนหน้านั้นน่ะที่เราเช็คเจอคือเราถอดหัวเทียนแล้วสตาร์ทดูน้ำพอสตาร์ทปุ๊บน้ำมันกระเด้งขึ้นหมดเลยเราก็เลย ปรึกษากันแล้วก็เปิดฝาสูบพอเปิดฝาสูบมามันก็เจอน้ำเข้าหัวลูกสูบแบบนี้ นี่คือสาเหตุหลักๆอาจจะเป็นน้ำระบบน้ำไม่เสถียรหรือว่าระบบน้ำไม่นิ่งมันทำให้เกิดปัญหาความร้อนบ่อยๆ
ตัวนี้ก็สำคัญเนาะช่างออฟเนี่ย
ใช่ใช่หม้อน้ำ
หม้อน้ำตัวนี้
คือระบบน้ำมันสำคัญทุกอย่างแม้กระทั่ง วาล์วน้ำที่มันอยู่ข้างในนี่บางทีวาล์วน้ำอาจจะ เสียตามสภาพหรือว่า มันตายอย่างเงี้ยถ้าสับช่างนะ มันไม่เปิดพอมันไม่เปิดมันก็อั้นอยู่ข้างในพออั้นแล้วมันร้อนจัดมันทำให้น้ำมันทะลักเข้าหัวลูกสูบ อันนี้ที่เป็นไปได้ แค่สันนิษฐานนะ
เนี่ยตัวของหม้อน้ำเนี่ยสำคัญ
ใช่หม้อน้ำอาจจะตันรังผึ้งหม้อน้ำเนี่ย
แน่นอนหม้อน้ำตัวนี้ชัดเจนถ้ามันอุดตันมันก็เกิดปัญหา แล้วก็ออยตัวนี้อีกหนึ่งตัว ออยตัวนี้ถ้าเกิดการแตกนะเรียบร้อย น้ำที่มันแตกอ่ะเข้าไปผสมในน้ำมันเครื่องแน่นอนในรถรุ่น Ford Fiesta ตัวนี้
เนี่ยมาดูนี่ถ้าน้ำมันเข้ามาปนกับน้ำมันเนี่ย สังเกตดูได้เลย
นี่ครับ
ดูดิ น้ำมันผสมกับน้ำมันจะเป็นสีแบบนี้เลย
เป็นสีแบบขุ่นเลย
ใช่
แล้วมันก็อัดกันอยู่ในห้องเผาไหม้นะ
ใช่ใช่
อัดกันอยู่
หรือเราสังเกตได้อีกทางหนึ่งถ้าเรายังไม่ได้เปิดฝาสูบ สังเกตง่ายๆก็คือเปิดตัวนี้ เปิดฝาที่เติมน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะเป็นคราบเห็นไหม
เนี่ยครับอ๋อเป็นคราบ
มันจะเป็นคราบขาวๆที่ติด หรือว่าเป็นคราบที่เป็นเหมือนนมบูดอย่างเงี้ยมันจะติดอยู่ตรงฝาข้างในเนี่ย มันจะติดอยู่ตรงฝา
อืม
อันนั้นคือสังเกตได้ง่ายๆเบื้องต้นนะ ว่า
ครับ
จะเจอแบบน้ำมันเข้าเครื่องหรือว่าน้ำมันไปปนกับน้ำแล้วอ่ะ มันจะเป็นสภาพแบบนี้
ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ อาจจะ เกี่ยวข้องกับพวกเสื้อสูบโป่งใช่ไหมเดี๋ยวเรามา
ใช่ใช่ใช่
พาดูหน่อยที่ว่าพา
เรา ตอนนี้เรามาวัดเสื้อสูบให้ดูกันเห็นๆเลยนะว่าเสื้อสูบจะเป็นอย่างไร
อ่า
จะโก่งไหมตอนนี้ไอ้ที่แน่ๆคือฝาสูบมันโก่งไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะโก่งเหมือนเสื้อไอ้ฝาหรือเปล่าก็ต้องลองวัดดูต้องวัดให้ชัวร์ให้หมด
ลักษณะเนาะลักษณะการวัดก็ใช้กระดาษสอดเหมือนเดิมนะครับ จับให้นิ่ง ใช้กระดาษสอด
มีนิดนึง
นี่ครับก็กระดาษก็
ก็เข้าได้เหมือนกันน่าจะโกงเหมือนกัน
ยัง ครับวันนี้ก็ ดู
เนี่ย
โดยประมาณเนาะโดยประมาณว่าเสื้อสูบมีการโก่งหรือไม่นะครับใช้บรรทัดเหล็กแบบตรงๆเลยวัด <coughs> ดู อาการแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงครับช่างครับอาการแบบนี้
ก็อาจจะเบื้องต้นก็ ใส่หน้าใส่เสื้อ
แบบนี้ก็คือต้องยกเครื่องออกเนาะ
ใหม่ ใช่ครับต้องยก
ยกเครื่องออกเดี๋ยวลองไปดูว่าเวลาเราใส่หน้าเสื้อสูบ ใส่หน้าฝาสูบว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี่ช่างอ๊อฟ มาดูเลย นี่ เรามีการใส่หน้า ลองอธิบาย แนะนำสำหรับคนดูนะครับวันนี้สำหรับอู่ JC นะครับ
อ่ะ อันนี้เสื้อสูบ
ครับ
ที่เราทำการไปใส่มาแล้วเป็น
ใส่หน้า
ใช่ ใส่หน้ามันต้องประมาณนี้มันต้องเรียบประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับใส่หน้าก็คือขัดเงา
แล้วก็ใส่ฝาสูบ แต่เครื่องตัวนี้ทำหลายรายการอยู่ ก็จะมีทำบ่าทำวาล์ว แล้วก็เปลี่ยนซีลหมวกวาล์ว
ครับผมประมาณนี้
ซีลหมวกวาล์วซีลหลอดวาล์วครับ ก็มันมีไม่กี่อย่างมันมีใส่หน้าใส่ไอ้ฝาสูบทำบ่าทำวาล์ว แค่นั้นเราก็ตั้งวาล์ว ประมาณนี้ครับเบื้องต้น
ครับผม สำหรับการโก่งเนาะอันนี้คือการโก่งอย่างเดียวยังไม่รวมอย่างอื่นนะครับถ้าอย่างอื่นพวก
ใช่ ส่วน
ลูกสูบ
ใช่ส่วน
หลวมอะไรพวกนี้เราก็มองได้จากกำลังอัดใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มองตรงนี้เลย
มองได้จาก ควันนะครับว่ารถมีควันไหม
ลูกสูบ ลูกสูบ เนี่ย ถ้ามันหลวมมากมันจะโยกแบบนี้ได้เลยอะ โยกแบบกุกกักกุกกักเลย แล้วก็ ส่วน ทำเนี่ยส่วนใหญ่คนจะถามราคาประมาณเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับรายการที่เราซ่อม อาจจะถ้าใส่หน้าใส่เสื้อใส่ฝาอย่างเงี้ยมันก็ไม่กี่บาท หรือ ทำบ่าทำวาล์วมันก็คิดเพิ่มตามรายการตรงนั้น ก็จะมาประมาณนี้แหละคร่าวๆ
ครับผม อันนี้ อันสต็อปแล้วเหรอ อันนี้ก็มี FC ถามมาอีกเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันสำหรับ Eco Sport เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนี้ว่าเครื่องตัวเดียวกันไหมช่างออฟฝากนิดนึงครับตัวนี้เครื่อง Eco Sport
อีโก้
เครื่อง Eco Sport
เครื่องอีโก้ก็ประกอบเหมือนกันกำลังเพิ่งประกอบ ส่วนคันนี้อาการน้ำดันเหมือนกันฝาโป่ง เพิ่งไปทำฝาซ่อมฝามา ก็จะประมาณเหมือนเฟสต้าเหมือนกันแหละ โดยรวมเพราะเครื่องมันเป็นเครื่องเดียวกัน ก็ทำ step เดียวแหละปาดฝาก็ประกอบไล่ประกอบแล้วก็ไล่ระบบน้ำให้ชัวร์แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ส่วนอุปกรณ์รอบข้างก็เราก็ต้องไล่ ส่วนหม้อน้ำนี่สำคัญคือหม้อน้ำ
นี่หม้อน้ำ เราจะเน้นเป็นช่องหนานะครับแบบหนา หม้อน้ำแบบหนา ครับ ทางที่ดีก็ดูว่าหม้อน้ำมันมีการตันหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน เครื่องเดียวกัน Ford EcoSport Fiesta แล้วก็ โฟกัส 1.6 เดียวกันนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละก็พามาชมให้เพื่อนๆผู้ชมได้เห็นกันเดี๋ยวตอนไปลองรถก็พาอีกทีนึงพาดูอีกทีนึงนะครับวันนี้ต้องขอลำลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ